ก็ให้ พยายามปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติทำบุญแล้วก็อยากได้อะไรก็ ต้องลงมือทำ
ลูกศิษย์คนนี้1548นะคะเลขประจำตัวเขาแล้วที่อาจารย์ขมวดได้คือ18เท่าไหร่นะ189เป็นเลขอะไรคะ
189เป็นเลขบัตรประชาชน ลงท้าย3ตัว
เป๊ะ
ไม่แพ้ค่ะแต่มันอยู่เลขนี้เลย
อาจารย์ก็ไม่ได้รู้จักเรามาก่อนนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าอะไรยังไงนะคะแต่ว่าตัวเลขไม่เคยโกหกค่ะ ฐานเลข11ที่จดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญานะคะเอามาเชื่อมกับเส้นในลายมือ มันต้องเหมือนกันค่ะผสมกันแล้วจะทำให้อะไรลงตัว คำตอบมันก็มีอยู่เฮ้ยทำไมอาจารย์รู้อาจารย์ไม่รู้ค่ะอาจารย์แค่ใช้หลักวิชาที่มี แค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์ตามสนามพลังงานแล้วก็สิ่งที่เราต้องการณขณะนี้ เพราะศาสตร์โบราณ ช่วยคนโบราณแต่ถ้าเกิดเราจะช่วยคนยุคปัจจุบันนี้เราต้องเอาศาสตร์ที่เป็นปัจจุบันเข้าไปช่วยด้วยนะคะตัวอาจารย์เองก็ไปเรียนอะไรเพิ่มมาเยอะเพื่อจะเอามาผสมแล้วก็ช่วยคนปัจจุบันเราไม่ใช่คนช่วยคนโบราณเนาะ มันก็เป็นเรื่องหลายๆเรื่องที่เราต้องมีการ